พลเรือโทพิชัย ล้อชูสกุล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 พร้อมหน่วยงานในศรชล แถลงข่าวการจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันโดยไม่ผ่านกระบวนการทางศุลกากรจำนวน 7 แสนลิตร ณ ท่าเทียบเรืออู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ จากเหตุการณ์เมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ทัพเรือภาคที่ 1 ได้สั่งการให้เรือต.115 ดำเนินการตรวจสอบและจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันที่มีพฤติกรรมลักลอบขนน้ำมันผิดกฎหมาย บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งจากการปฏิบัติการด้านการข่าวนำไปสู่การตรวจค้นและจับกุมเรือชื่อธนสิทธิ์ มีไตเรือรวมลูกเรือจำนวน 6 นาย บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ ในเบื้องต้นได้มีการลักลอบขนน้ำมันผิดกฎหมายขึ้นสู่บก และจากการสอบสวนเบื้องต้นให้การสารภาพ พร้อมของกลางน้ำมันเบนซินที่ไม่ผ่านกระบวนการทางศุลกากร โดยได้ควบคุมเรือชื่อธนสิทธิ์ไปยังท่าเรืออู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือ เพื่อดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบแล้วนั้น เรือได้ขนส่งน้ำมันผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านกระบวนการทางศุลกากร บรรทุกน้ำมันเบนซินมากถึง 7 แสนลิตร โดยเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับเป็นมูลค่า 14 ล้านบาทตามกฎหมายกรมสรรพสามิตฐานลักลอบขนน้ำมันเบนซินเถื่อน และกรมเจ้าท่าแจ้งความเอาผิดกับนายท้ายเรือ เนื่องจากไม่มีใบอนุญาตเดินเรือ รวมถึงเอาผิดเรือบรรทุกน้ำมัน เนื่องจากใบอนุญาตเรือหมดอายุตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว กรมเจ้าท่าสั่งให้ระงับการเดินเรือไว้ก่อน เพื่อให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป และทำการเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน 60,000 บาท
สำหรับเรือ ลำนี้ที่เราจับมานะครับเรือธนสิทธิ์ ก็ได้รับน้ำมันมาจาก tanker ก็คือเรือน้ำมันขนาดใหญ่กลางทะเล ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับมันจะนอกเหนืออำนาจของเจ้าหน้าที่ของเรา หรือกฎหมายของเราจะไปจับได้นะครับส่วนธนสิทธิ์เมื่อไปรับมาแล้วเนี่ย ตัวเรือธนสิทธิ์เองเนี่ยเป็นเรือที่ถูกกฎหมายนะครับมีการจดทะเบียนถูกต้องมีการเสียภาษีในเรื่องของเรือมีวัตถุประสงค์การใช้เรือถูกต้องในการที่จะขนน้ำมันเตาแต่ประมาณในเคสอันนี้ก็คือเรือถูกกฎหมายแต่พฤติกรรมเนี่ยผิดกฎหมายแล้วก็นำน้ำมันเข้ามาโดยผิดกฎหมายเราก็ดำเนินการจับกุมนะครับเจอเมื่อไหร่เราก็จะจับเมื่อนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมื่อกองทัพเรือเจอหรือตำรวจน้ำเจอหรือส่วนราชการอื่นๆเมื่อเราเห็นแล้วว่ามีแหล่งข่าวที่แจ้งมาว่าจะมีเรือลักษณะนี้เข้ามาเราก็จะจับทั้งหมดนะครับ จำนวนทีแรกที่เมื่อเข้าจับกุมครั้งแรกเนี่ย ทางผู้การเรือของธนสิทธิ์ก็ได้แจ้งว่าอยู่ประมาณสัก 300,000 แต่เมื่อเราเข้าไปตรวจแล้วก็ sounding ก็คือการหยั่งนะครับอย่างละเอียดก็เป็นประมาณ 700,000 ลิตรครับ แล้วก็แหล่งข่าวเราแจ้งว่าจะมีเรือ เข้ามานะครับ ในขณะนั้นเนี่ยเราก็มีเรือต115นะครับก็ประสานไปทุกหน่วยนะครับว่าเรือที่พร้อมที่สุดเราก็เรือต115ซึ่งไปปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนภารกิจของไทยอาสาป้องกันชาติทางทะเลที่สมุทรสาครนะครับ เราก็เลยได้มาวางตัวนะครับ เพื่อจะสังเกตตามที่แหล่งข่าวได้แจ้งเข้ามานะครับก็เวลาประมาณสักตีสาม วันที่5เช้ามืดวันที่5เช้ามืดนะครับตีสามเรือก็วิ่งเข้ามาซึ่ง ก็สำหรับการวางตัวของเรือผมก็สงวนไว้นะครับก็เห็นพฤติกรรมเข้ามาแล้วว่า ลำนี้มีสิ่งบอกเหตุหลายอย่างที่ผิดกฎหมาย นะครับทางเรือก็เลยได้จัดเรือยางนะครับพร้อมทั้งชุดตรวจค้นนะครับเข้าไปดำเนินการสกัดกั้นแล้วก็ให้จอดเรือแล้วก็ทำการตรวจค้นครับก็จนกระทั่ง พบว่าหลายๆอย่างผิดกฎหมาย ตามที่ได้แจ้งไปแล้วตามที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับเราก็ได้ดำเนินการจับกุมครับ น้ำมันเบนซินนะครับ 700,000 ลิตรครับ
อย่างไรก็ตามการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือที่ได้เน้นย้ำให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อป้องกันและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลต่อไป